สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องสถิตรถไฟไทยครับ ช่องที่ที่พาพี่น้องไปเบิ่งความคืบหน้าของการสร้างทางรถไฟสายใหม่สายบ้านไผ่นครพนมครับ จุดนี้เป็นคาดว่าจะเป็นสถานที่ก่อสร้างป้ายหยุดรถไฟศรีสมเด็จครับ อยู่ติดกับถนนหมายเลขยี่สิบสามนี่แหละครับ สารคามร้อยเอ็ดนี่ครับ เพิ่งจะเอาดินมาลงครับ บริเวณนี้จะกว้างกว่า เอ่อ คันดินแน่จักน้อย ก็เลยคาดการณ์ว่าจะเป็นป้ายหยุดรถไฟศรีสมเด็จครับ ซึ่งจากจุดนี้ไปตลอดเส้นทางนั้น จะเป็นเส้นคันดินปกติครับ ผมก็เลยคาดว่าจุดนี้จะเป็นจุดที่สร้างป้ายหยุดรถไฟศรีสมเด็จครับนะครับ มองขึ้นไปทางหลังนะครับ ติดกับถนนหมายเลขยี่สิบสามนะครับนั่นใกล้ๆกันครับ ซึ่งไปจุดอื่นบ่มีครับ นอกจากจะเป็นป้ายหยุดรถไฟบ้านขวาวครับก็บ่ใหญ่หรอกขึ้นมาแล้วก็อาจจะเป็นป้ายนะป้ายเป็นอาคารป้ายซื่อๆครับให้คนมารอประมาณนั้นล่ะครับ จะบ่มีรางสับราง ตรงที่จอดครับ พาขึ้นมาเบิ่งครับช่วงนี้ก็ยังเป็นคันดินอยู่ครับช่วงยังเป็นคันดินอยู่เพิ่นอาจจะใกล้จะพอแล้วล่ะครับ เป็นดินหรือเป็นอันเป็นดินเหนียวครับไปยากยากพาพี่น้องขึ้นเบิ่งครับ เบิ่งคันดินช่วงจากป้ายจุดรถไฟศรีสมเด็จจะเดินไปท้าเดินทางไปต่อจะไปตั้งป้ายจุดรถไฟบ้านขวาวทางไปสารคามไปพุ่นล่ะครับ แต่ยังยังบ่ทันได้พาพี่น้องไปฮอดพุ่นนะครับฝนตกเช้าใหม่ก็เลยข้างบนคันดินก็เลยเป็นจังซี่ล่ะครับ ข้างหน้านี่จะเป็นทางเข้าทางเข้าบ้านหนองแสงครับทางเข้าบ้านหนองแสง นะครับ สูงอยู่ครับสูงอยู่ ตรงนี้จะเป็น รถไฟข้าม เป็นสะพานรถไฟข้าม ทางรถยนต์ล่ะครับ พาพี่น้องลงมาแล้วไปต่อครับ ไปต่อคันดินทางขวามือครับเรียบร้อยแล้ว ถมคันดิน ไอ้ที่เพิ่นเป็นเส้นทางสัญจรไปมาคนไทยสินค้าเนี่ยดีเฮ็ดดีนี่ล่ะ บางจุดก็เพิ่นก็จะ ทำเป็นทางขนานเลยบางจุดเพิ่นก็สิรื้ออยู่ครับประมาณนั้นล่ะ มีข้อมูลมา ก็บ่ได้เฮ็ดไปทั้งหมดเส้นขนานก็บ่มีทั้งหมดครับ ก็มีบางจุดที่ เฮ็ดให้พี่น้อง ชาวบ้านละแวกใกล้เคียงได้สัญจรไปมา ข้ามไปข้ามมาระหว่าง พื้นที่เกษตรกรเพิ่นนั่นล่ะครับ พี่น้องเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับเป็นกำลังแรงใจ ช่องสถิตรถรถไฟไทยบ่ได้ค่อยได้ลงคลิปปานใดหรอกครับ ห่างๆอยู่แต่ว่าช่วงใดที่มี เป็นตาหน้าเบิ่งหน้าชมคือความคืบหน้าก็สิได้ไปนำมาเสนอให้พี่น้องได้เบิ่ง อันถ้า ยังบ่ทันคืบหน้าพอปานใดก็สิ เว้นๆไว้นะครับ ไปสอดแนมเรื่อยๆ นะครับ ตรงนี้ข้างหน้าเราเนี่ยจะเป็น คลองน้ำเสียครับเป็นน้ำเสีย มีสะพาน สะพานข้ามคลองน้ำเสียตรงนี้นะ กว้างอยู่ครับ คลองจาก ทางแก่ดำลงมาพุ่นแล้วครับข้ามไปสะพานห้วยแอ่ง นี่ครับกว้างอยู่ครับจุดนี้ คลองขนาดใหญ่คลองน้ำเสียครับ ตรงนี้ เพิ่นเฮ็ดสะพานติดตั้งสะพาน ก็สิได้พาพี่น้องมาเบิ่งอยู่ล่ะครับ สะพานเหล็กเพิ่นเฮ็ด ข้ามเพื่อจะไปทำงานครับนี่ อันนี้ออกแท้ เสร็จเรียบร้อย คือสิบ่คือสิเฮ็ดเป็นสะพานหยังก็บ่รู้ครับ เพื่อพี่น้องได้สัญจรไปมา ไปยากครับโอ้ย บางเทื่อบางจุดผมก็ได้ เล่นแนวไปพุ่นละครับ ลื่น รถก็สิพาล้ม นี่ครับ ประมาณนี้แหละครับอยู่ประมาณกิโลเมตรที่ แปดสิบห้า แปดสิบหกนี่แหละครับนี่ แปดสี่ แปดห้า แปดหกนี่ครับ ผมเบิ่งป้ายอยู่บ่ค่อยเห็นก็จำบ่ค่อยได้เพราะวันไหน นี่จุดนี้ครับที่เคยนำเสนอคลิปแรกๆว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังคือเฮ็ดอยู่สูงแท้นี่นะครับ คลิปแรกๆที่ผมมาเคยทางรถไฟเพิ่นเฮ็ดขึ้นต้องมองอยู่อันเดียวครับ เฮ็ดหยังมาเฮ็ดจังซี่เลยได้สงสัยอยู่ครับณตอนนั้น กับ เฉลยแล้วครับช่วงนี้ เห็นหลายจุดแล้วมีหลายจุดแล้วครับตลอดเส้นทาง รถไฟสายใหม่นี่ล่ะเพิ่นเป็น ช่องสัญจรไปมา ระหว่างพี่น้องเกษตรกรครับ โอ้ยทางไปยากพี่น้องเลย ขึ้นไปเบิ่งทางหลังนู่น เบิ่งทางหลังเจ้าของมาคือไปมายากแท้บัดนี้ ข้างหน้าก็จะเป็น สะพานเหมือนกันครับจะเป็นสะพาน เหลือเหลือหลายอยู่สูงสะพานตรงดินถมคันดินขึ้นสูงอยู่ครับช่วงนี้ เป็น สะพาน ข้ามข้ามทางรถยนต์เพื่อสิเข้าไปในอ่างนะครับ เข้าไปอ่างเก็บน้ำนี่สิมีหลายจุดที่เข้าไปครับนี่แหละจุดแรกกับจุดที่เพิ่นสร้างสะพาน จุดนี้ก็เป็นทางสัญจรไปมาของอ่างเก็บน้ำห้วยแอ่งครับ กับสะพาน เขาอ่างด้านทิศตะวันตก นะครับอันนี้ก็สิเป็นสะพานนู่นครับสะพานหนึ่ง เขาด้านตะวันตก ที่มองเห็นลิบๆนะ มีสองจุดครับเป็นสะพาน อันนี้เป็นสะพานรถรถไฟ อันข้างหน้าที่ว่าเมื่อกี้นี่เป็นสะพานรถยนต์ข้ามทางรถไฟ ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับสถิตรถไฟไทย